วิธีติดตั้งม้วนสติกเกอร์นะครับแล้วก็ม้วนริบบอนในเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด ZEBRA แซด ที หกหนึ่งศูนย์ จาก POSPAK นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งม้วนสติกเกอร์แล้วก็ม้วนริบบอนนะครับในเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด ZEBRA แซด ที หกหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งริบบอนก่อนนะครับขั้นตอนแรกเรา เอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับมันจะเป็นที่ล็อกริบบอนนะครับ อ่าตัวนี้มันก็จะดีดขึ้นนะครับจากนั้นเอา ม้วนริบบอนนะครับมาติดตั้งตัวม้วนริบบอนนะครับอยู่ด้านหลังนะครับส่วนข้างหน้านี้จะเป็นแกนม้วนเก็บริบบอนนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะลอดให้มันอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ ลอด ก็ลอดตัวนี้ด้วยนะครับ ลอดมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นแกนม้วนเก็บนะครับให้เราลอด ข้างล่างแกนม้วนเก็บนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ หมุนเพื่อให้ผ้าหมึกตึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับการติดตั้งริบบอนนะครับตัวนี้จะเป็นม้วนริบบอนนะครับฝั่งนี้จะเป็นแกนม้วนเก็บริบบอนอยู่ด้านหน้านะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาติดตั้งสติกเกอร์กันบ้างนะครับ ขนาดแกนนะครับก็จะเป็นขนาด แกนสามนิ้วนะครับให้ด้านมันของสติกเกอร์อยู่ด้านบน แบบนี้นะครับก็ใส่ไปเลย ลอดลอดผ่านตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่หนีบตัวสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวเราเลื่อนให้มันออกมาข้างนอกก่อน นะครับ ลอดผ่านตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าช่องนี้ โอเคนะครับจากนั้นปรับให้ตัวนี้นะครับมันพอดีกัน มันพอดีกับหน้าสติกเกอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกตัวนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่าตอนนี้ก็ล็อกทั้งสติกเกอร์แล้วก็ริบบอนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบตัวนี้นะครับจะเป็นแกนริบบอนนะครับในการติดตั้งก็ นะครับติดตั้งให้มันลอดผ่านตัวนี้นะครับ อ่าลอดผ่านตัวนี้ลงมานะครับขึ้นมาตรงนี้ ที่หัวพิมพ์นะครับขึ้นมาแล้วก็มาลอดผ่านแกนม้วนเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ม้วนเก็บไว้ นะครับต่อไปเป็น สติกเกอร์นะครับแกนสามนิ้วก็ใส่เข้าไปนะครับเอาด้านมันของสติกเกอร์อยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นก็เข้ามาด้านล่างตรงนี้นะครับ สอดผ่านตรงนี้เข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ โอเคถ้า ผมอธิบายไม่เข้าใจนะครับเราก็สามารถ ไปดูที่ฝาของตัวเครื่องได้นะครับก็มี วิธีบอกอยู่เหมือนกันนะครับนี่นะครับ สติกเกอร์จะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีฟ้าส่วนริบบอนจะเป็นสีแดงนะครับนี่ นะครับผมโอเคนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับม้วนริบบอนแล้วก็ม้วนสติกเกอร์นะครับในเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด Zebra แซด ที หกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับหรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับดูแล้วไม่เข้าใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของวิธีการติดตั้งนะครับได้ที่ POSPAK เลยนะครับทั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท pospak ดอท คอม ไลน์ Official Account at pospak นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หนึ่ง สอง หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆก็สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ